สถานการณ์คลี่คลาย ทองคำได้รับแรงกดดัน กล่าวสวัสดีนักลงทุนและสมาชิก Uhas ทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมอิ่มภูวนัทกับรายการวางแผนเทรดทองคำกันนะครับ แล้ววันนี้ก็วันพุธที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนกันแล้วนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางผมอิ่มภูวนัทและสมาชิกทีมงาน Uhas ทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับทิศทางทองคำในเช้าวันพุธแบบนี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ผ่านเข้ามาดูคลิปตอนนี้ อยากให้จำตัวเลขกันแม่นๆกันสักนิดหนึ่งตอนนี้ที่อัดอยู่เป็นเวลา แปดนาฬิกากับอีก ห้าสิบ นาที วันนี้เนี่ยราคาทองคำเปิดมาบริเวณที่ สามพันสามร้อยยี่สิบสามจุดสองแปด นะครับ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยมีปัจจัยสำคัญต่อตลาดทั่วโลกเลย อย่างการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราวระหว่างอิสราเอลและอิหร่านนั่นเอง รวมถึงที่ทำให้ตัวราคาทองคำโลกเนี่ยมีการร่วงลงไปต่ำสุดถึง สามพันสองร้อยเก้าสิบห้า โดยรวมถึงเมื่อคืนเนี่ยที่มีทางคุณเจอโรมพาเวลออกมา testify นะครับ ซึ่งคำพูดที่เขาออกมาเน้นย้ำเนี่ยมีเรื่องของตัวเศรษฐกิจที่สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยยังคงแข็งแรง รวมถึงตลาดแรงงานที่ยังคงมั่นคง และก็เรื่องของการไม่เร่งการลดอัตราดอกเบี้ยนั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะ เรียกว่ามีแหล่งข่าวหลายแหล่งเลยที่บอกว่าปฏิบัติการของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยที่มีการทิ้งระเบิดทำลายโครงสร้างการผลิตนิวเคลียร์ของทางอิหร่านเนี่ยที่ถูกทำลายไปเนี่ยไม่สามารถทำลายเรียกว่าปัจจัยสำคัญของโรงงานเหล่านั้นได้ ซึ่งบางแหล่งเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยการทำลายรอบนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่การถ่วงเวลาของทางอิหร่านเท่านั้น ซึ่งอาจจะใช้เวลาในการฟื้นฟูภายในไม่กี่เดือนเท่านั้นเองครับ และโดยสรุปแล้วเนี่ยก็เท่ากับว่าความขัดแย้งในปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงไม่คลี่คลายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ ก็เท่ากับว่าในตอนนี้เนี่ยปัจจัยหนุนของทองคำก็ยังคงพอมีให้เห็นได้บ้าง มาดูกราฟกันนิดนึงดีกว่าครับผมว่าวันนี้เนี่ยเราจะสามารถทำอะไรกันได้บ้าง นี่อย่างที่เห็นกันเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยเรามีกรอบราคาที่ประมาณ สามพันสองร้อยสี่สิบห้า ถึง สามพันสี่ร้อยห้าสิบสอง นะครับ ซึ่งหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยมีการร่วงลงมาเนี่ยจนถึงบริเวณแนวรับ สามพันสามร้อย เนี่ยแต่ก็ยังไม่หลุดดีนะครับ เพราะว่าบริเวณ สามพันสองร้อยเก้าสิบ ถึงบริเวณ สามพันสามร้อย ยังคงสามารถรับได้ ซึ่งตัวราคาทองคำในปัจจุบันเนี่ยมีการ rebound ขึ้นมานะครับ ในโครงสร้างปัจจุบันเนี่ยต้องบอกเลยว่าโครงสร้างขาขึ้นเนี่ยยังคงแข็งแกร่งอยู่ในระยะกลางและระยะใหญ่นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการร่วงลงมาจากปัจจัยของข่าวเนี่ย แต่โดยภาพรวมก็ยังถือว่าเป็นโครงสร้างที่ไม่เสียทรงนั่นเองนะครับ โดยผมจะขอให้โซนแนวรับแนวต้านที่น่าสนใจละกัน แนวรับปัจจุบันที่น่าสนใจจะมีบริเวณ สามพันสามร้อย ถึง สามพันสองร้อยเก้าสิบ อันนี้เนี่ยจะเป็นบริเวณที่เรียกว่าเป็นตัวเลขกลม รวมถึงตัวเลขที่มีนัยสำคัญด้วย ถ้าหลุดตรงนี้ไปเนี่ยมีโอกาสมากๆนะครับที่เราจะได้เล่นถึงถึงบริเวณ สาม พันเจ็ดสิบ จนถึง สามพันสองร้อยสี่สิบห้า มีโอกาสให้เห็นได้มากๆนั่นเองนะครับ ส่วนแนวต้านปัจจุบันที่เห็นชัดเจนเลยจะเป็นบริเวณ สามพันสามร้อยแปดสิบ ถึง สามพันสี่ร้อย นะครับ ซึ่งทองคำเนี่ยมีการพยายามที่จะขึ้นไปหลายรอบแล้ว แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ยังไม่สามารถปิดราคาหรือว่ายืนได้เหนือ สามพันสี่ร้อย ได้นั่นเอง ซึ่งก็ไม่แปลกใจเลยที่ทำให้ตัวราคาถูกดันลงมาจนมาเล่นบริเวณกรอบ หนึ่งร้อย เหรียญระหว่าง สามพันสี่ร้อย ถึง สามพันสามร้อย นั่นเอง มาดูกันนิดนึงแล้วกันในโซนในส่วนของทาง Zone of Focus บริเวณ สามพันสามร้อยห้าสิบห้า ถึง สามพันสามร้อยสี่สิบห้า ตรงนี้เป็นบริเวณก้อน supply ที่ค่อนข้างน่าสนใจในกรณีที่ว่าถ้ามันขึ้นไปแล้วไม่สามารถยืนเหนือตรงนี้ได้ แล้วเกิดการ reject ลงมา หรือว่าเกิดสัญญาณกลับตัวลงมา ตรงนี้เนี่ยเป็นบริเวณที่ผมมองว่าสามารถทำการเข้า short ได้นะครับผมนะ รวมถึงที่ว่าตรง Zone of Focus บริเวณนี้นะครับจะเป็นบริเวณแถวๆ Fibonacci ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ในมุมมองของผมนะครับ ในการเล่นย่อรับยังคงเป็นแนวรับเป็นการเล่นที่ได้เปรียบนะครับ โดยผมจะโฟกัสบริเวณตรง สามพันสามร้อย รวมถึง สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ซึ่งสองบริเวณนี้ถ้ามันลงมาจริงๆ ผมมองว่าสามารถแบ่งไม้ถัวเฉลี่ยเข้าไปกันได้นะครับผม และคืนนี้ยังคงมีข่าวสำคัญนะครับนั่นก็คือข่าวเดิมจากเมื่อวานนะครับ อย่างคุณโจโรมพาเวลที่จะออกมา testify ในช่วงเวลา สามทุ่มคืนนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นข่าวที่ต้องจับตามองกันอีกทีหนึ่ง เพราะว่าถ้าคุณลุงเผลอพูดอะไรออกมาอีกทีหนึ่งก็ ตัวตลาดอาจจะมีการเคลื่อนไหวรุนแรงได้เช่นกันนะครับ ก็อยากจะให้ระมัดระวังการผันผวนของตลาดกันสักนิดนะครับ และนี่คือแผนเทรดทองคำสำหรับเช้าวันพุธแบบนี้นะครับ เน้นย้ำนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับ ต้องมี ที พี เอส แอล ชัดเจนนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือคอมเมนต์เพิ่มเติมนะครับ สามารถพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สามารถพบกับผมและรวมถึงสมาชิกทุกท่านได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ แล้ววันนี้ผมอิ่มภูวนัทต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด